สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมเช่นเดิมครับกับสีไก่ครับผมวันนี้อยู่กับการ Anime Reaction เรื่อง Danganronpa สามเซตสึโบเฮนสิ้นหวังในตอนที่สิบเอ็ดก็จะเป็นตอนจบของเซตสึโบเฮนแล้วก็จะมี Danganronpa คิโบเฮนนะผมก็จะเป็นตอนจบจริงๆของ Danganronpa นะผมตอนจบสุดท้ายของ Danganronpa คือคิโบเฮนนะผมอ่ะผมหาข้อมูลมาแล้วแหละ <laughs> นะครับผมซึ่งอาทิตย์หน้านะผมจะถ่ายได้แค่ Danganronpa สามมิไรเฮนส่วนคิโบเฮนไปรอวันศุกร์แล้วไม่ก็วันเสาร์นะเพราะว่าไปเข้าไปเข้าค่ายลูกเสือนะพุธวันศุกร์นะครับผมอามามาโอเลนนะจะถ่ายให้จบภายในสัปดาห์นี้ครับเพราะว่าอามามาจบแล้วนะครับสำหรับสองเรื่องในสัปดาห์นี้ก็คืออามามากับเรซิโร่จบนะครับผมส่วนสัปดาห์หน้าก็จะเป็นออเลนนะครับหนึ่งชั่วโมง Danganronpa ทั้งมิไรเฮนแล้วก็คิโบเฮนนะอ่าตอนนี้คือตอนจบของสิ้นหวังนะครับผมโอเคไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยครับผมอ่ะจบจริงๆนะคิโบเฮนมาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคครับโอเคครับใครซับในนะไอ้ใครซับ เค เอ เค ซับไม่ทันแล้วเอาเอาค่ายนี้ก่อน <laughs> แผนการขยายโรงเรียนนอกประตูถูกยกเลิกเหรออ่าเป็นการตัดสินใจของคณะกรรมการน่ะแต่ว่าไม่มีการอธิบายเลยเลยเหรออืมมันเอาเป็นไรวะอืมจะบอกนะว่าวัสดุเข้าคุกผมถึงคณะกรรมการไปด้วยนะมาแล้วครับผมการสอบสวนเป็นไงบ้างเอาไงจะตอบไหมไม่งั้นจะโดนเผยจะโดนไอ้จุดโกเผยความลับนะผมจะตอบเปล่าอะไรก็ทีไม่มีอะไรเอมาจุมาจุดโกผู้บริสุทธิ์อืมไม่ผิดแน่สินะอ่าไม่ผิดแน่นอนนอกจากหลักฐานสถานการณ์ที่เห็นอยู่ก็ไม่มีเลยไม่อาจจะยืนยันได้เธอจะมีข้อแก้ตัวด้วยแต่ว่าเธอมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นผู้ก่อการร้ายสูงมากเลยนะสนใจการสอบสวนของฉันหรืองั้นเหรอนั่นสินะถ้านายพูดแบบนั้นแล้วก็คงไม่ผิดแน่นอนอ่าเป็นมาจุดโกะเป็นผู้บริสุทธิ์อืมโอเคครับนี่ฮะแขนนะแขนที่จุดโกมากครับไม่พูดนะฮะอืมใหญ่นั่นฉันจะฆ่านะผมเลือดชมพูนะหักฆ่าได้นะผมอ่าภาคไม่ทัน แยกเสียงไม่ทันนะเหมือนเมื่อก่อนเลยเดี๋ยวบุกไม่ได้อะ <coughs> นะจะบอกพูดไปสุด <coughs> อ่ะ ยังไม่หายป่วยนะ ครูรักหาเจอกันแล้วนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่าไอ้นี่มันโดนสิ้นหวังเรียบร้อยนะ ครูเรานะอยากเจอมากเลยนะ อยากเจอมากเลยล่ะขอโทษที่มาช้านะ นะครับผมมาคิดว่าจะไม่ได้เจอกันเป็นครั้งที่สองแล้วซะอีกล่ะไม่ได้เจอกันแล้วล่ะผมมันลางสิ้นหวังแล้วนะพูดเกินไปแล้วล่ะ จะคิดสมัย ขอถามอย่างหนึ่งได้ไหม เรื่องของอิยาจิมะจุนโกะนะ จากที่ซาการุบอกเธอเหมือนจะบริสุทธิ์นะแต่ เธอคิดว่าไงนะ รอเดี๋ยวนึงนะ อืม ฉันก็คิดแบบนั้นแหละแต่คนนั้นไม่เกี่ยวด้วยหรอก มีไงนั่นเหรอ ไอ้นี่มันรู้แล้วนะครับว่าไอ้สองคนนี้มันสิ้นหวังนะตั้งแต่ ตั้งแต่มิไรเห็นตอนที่สิบเอ็ดที่เขาบอกกันไปนะผมมา เป็นกับสิบนะนี่คือเรื่องราวของความหวังที่จบด้วยความสิ้นหวังเซซุโบนะผมคิโบคือความหวังนะอ่ะ จริงๆแล้วจะเรียกว่า เรื่องราวนี้จะได้จบลงไปแล้วก็ได้นะคิโบคือความหวังนะเพราะฉะนั้นตอนหน้าของดอนกาลาป้าคือคิโบเห็นนะผมเหลือแต่แค่ในโลกนี้ไม่ใช่ความหวังไม่ใช่ความสิ้นหวังถูกย้อมด้วยเซซุโบอย่างสมบูรณ์แบบนะครับคือสิ้นหวังนี่ครับอ่า ตอนจบของเซนสิ้นหวังนะผมมา โอเคครับ ถ่ายวันนี้หนึ่งชั่วโมงนี่เราตัดต่อถึงหกโมงนะเชื่อผมเลย ครับผมมามานะครับเรามาดูจุดโกะนะครับผมเอาล่ะวันนี้คีโบกามันนอกจะล่มสลายแล้วนะ บ ท่าทางจะสนุกนะครับ โอ้โหแผนการของคุณวันนี้จะได้เห็นผล ใช่แล้วแล้วก็อุ้ยฉันเริ่มคุยจากตรงนี้ล่ะ นะผมโรงเรียนนะไม่ว่าอะไรจะถูกเป่าให้ปลิวกระจายนะผม ปลิวสู่ความสิ้นหวังที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังไงล่ะเซซุโบไงล่ะสิ้นหวังบกคลุมไปด้วยความสิ้นหวังนะผมมันก็เหมือนกันเลย ลาก่อนโรงเรียนคิโบกาเบโนะนะผมอ่าตอนนี้คือตอนจบจริงๆนะจุดเริ่มต้นของภาคแรกและภาคสองเนี่ย <laughs> ไม่รู้อะเดาง่ายๆจนถึงตอนนี้เรื่องหลายอย่างแล้วนะตอนนี้ในทุกห้องจะเกิดความสิ้นหวังหมดแล้วนะ หัวหน้าก็เสียชีวิตไปแล้วนะฉะนั้นแจ้งอาจารย์ทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยล่ะ อะไรแกเนี่ยอาจารย์ร้องไห้เหรอ นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วแท้อาจารย์เนี่ยไม่ไหวเลยเนาะ วันนี้เขียนจดหมายมาให้ทุกคนด้วยล่ะ ฮะ จดหมายเหรอ ก็มันตอนนี้ต้องลากับทุกคนแล้วไม่ใช่เหรอ อย่างนั้นสุดท้ายแล้วก็อยากทำอะไรมาส่งเป็นอาจารย์หน่อยนะ <laughs> เหรอไอ้ทุกห้องนี้กลายเป็นความสิ้นหวังหมดแล้วนะอ่า เพราะเพราะกิริกิริกูตายไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นอันนั้นมิไรเห็นนะเพราะนามินามิใช่ไหมจำไม่ได้แล้วนางเอกเราแล้วผู้ที่ความสว่างที่สุดในโลกในแห่งความคิโบกามิโนะนะ เจ้าพวกนั้นก็จมลงด้วยความเซซุโบแล้วก็โลกนี้จะยอมด้วยความเซซุโบได้ไม่ยากเลยล่ะ อืม ครับผมจะพูดตอนนี้อ่ะ มีแค่ตัวตนที่ไม่ใช่มีความปรารถนาเหมือนฉันแหละ จะน่าจะเป็นฉันโลกนี้ติดโลกหรือความเซซุโบไงล่ะอ่าความสิ้นหวังนะติดโลกเหรอฮะทำไมที่หรือไม่เข้าใจเลยเนี่ย ไม่ได้คอยดูหรือไงล่ะ ก็ไม่เคยได้ยินนี่นะอุ้ย อุ้ย อุ้ย เอ็น ที อาร์ peace อุ้ย เมอร์นามิที่สร้างบรรยากาศที่แสนสนุกด้วยคนเองไงล่ะอืมชอบชอบอุ้ย โรงเรียนนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของความหวังในสร้างบรรยากาศแห่งความหวังและของโลกใบนี้แล้วผมอ่า ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะหนังสือไม่เปลี่ยนไปทุกสิ่งก็จะเปลี่ยนไปตามนะอุ้ยอืมอืมชอบพวกกระจายด้วยกระแสสินะครับ ใช่ เสื้อผ้าตามแฟชั่น มังงะทุกคนอ่านแฟชั่นนะผมอ่านผิดการกลั่นแกล้งในโรงเรียนที่อันเป็นที่นิยมวัฒนธรรมค่านิยมวิธีทาง ข้อมูลที่แพร่กระจายกันมา กระแส ใช่ ทุกคนที่กลายเป็นเพื่อนร่วมชั้นเก่าเอเลชิบะเอคิบุระอิซุรุจะแพร่กระจายโอ้โหเรื่อยเลยความสิ้นหวังไปด้วยทั่วโลกนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะทำไมสัตว์รักทำไมสัตว์รักเอ่อเลื่อยมันเหมือนกับไอ้นั่นเลยวะถึงจะว่าด้วยความสิ้นหวังเสพพิเศษมากกว่านี้อีกนะ เพิ่งรู้นะครับว่าโดยการป้ามี Easter egg นะครับผมนั้นอ่านนะแต่ฐานะของอาจารย์โฮมลูกของเธอในฐานะพวกรุ่นพี่ที่เคยจบการศึกษาคิโบเราโหระเบิดไฟ <laughs> ขวดไฟว่ะขอให้สนับสนุนจากใจจริงค่ะ เละตุ้มเปนะครับที่นี่ ชีวิตจากตรงนี้ไปจะต้องเริ่มมีความเจ็บปวดทั้งเศร้าโศกแน่นอนค่ะ จากแบบนี้ก็ลืมเรื่องที่เคยรู้จากโรงเรียนนี้ จะเติบโตใหญ่ขึ้นเลยค่ะ ผมคิดว่าไม่ได้เจอทุกคนแล้วก็เหงาแต่ว่า ตอนนี้ก็ค่อยจะช่วยอนาคตของทุกคนนะ ตายหาคนนี้ไม่รอดแน่นอนละ อุ้ยเชี่ย อาจารย์คมโลกของทุกคนยูคิจุมะจินสะนะมาจินสะยูกิสเมะจินสะนะผม นะฮะ สิ้นหวังนะทุกคนนะตอนนี้เราคงจะไม่ตบมือนะฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะเราจะรู้กันนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะผม ทุกคน นั่นไงฮะกูว่าแล้ว <laughs> สิ้นหวังกันทุกคนเลยนะเพราะฉะนั้นผมจะไปพูดช่วงนี้นะ ฉันดีใจจริงๆที่อยู่ห้องนี้ อืมจริงๆนี่อิ่มท้องนะตอนนี้เปลี่ยนไปมากนะฮะ อืม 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 คนแก่นี่คือสายแท้จริงไงล่ะคนนี้ผมพานะ <laughs> ยาที่แสนพิเศษกับทั่วโลกค่ะไอยาเนี่ยที่มึงบอกยาคือใช่ไหม ไม่ไม่น่าเชื่อว่าไอสองคนนี้แม่งโดนด้วยนะฮะ ไอสองคนนี้ที่มันเก่งๆเป็นนักเลงแม่งก็โดนด้วยนะ เออแต่คนอื่นอะก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ อืม นี่ครับไอตัวนี้ที่มีประโยชน์หาเลยนะและแม่งก็โดนไปด้วยนะสมน้ำหน้านะ เออสมน้ำหน้านะ อืม ไอคนนี้ไม่น่าโดนมากเลยนะไม่เป็นไงนี่ไง เมื่อไงสุดท้ายความหวังก็จะชนะ เพราะงั้นผมถึงวางใจแล้วก็กลายเป็นความสิ้นหวังได้ไงล่ะ ไอคนนี้ไม่น่าโดนมากเลยนะไอคนนั้นอะนะครับผมตอนนี้ เข้าใจเลยใช่ไหม ทุกคนจะถูกฆ่าลงที่นี่แล้วถูกจัดชื่อตัดชื่อออกจากโรงเรียนนะ โธ่ไม่ต้องย้ำหลายครั้งก็เข้าใจนะไม่ได้ขอย้ายก่อนนะ โอเคครับมา ว่าเมื่อไหร่ก็ตีลมตอนมีอาจารย์เสมอตอนนี้ทุกคนจะโดนฆ่าหมดแล้วยกเว้นอาจารย์นะ อืมอืมโคตรโหดนะ แล้วก่อนนะลาแล้วทุกคน แล้วเจอกันอีกนะบาย ป้องเรียบร้อยครับ ตัวละครตายห่าแล้วถ้าสัตว์สัญญาและสิทธิ์นะครับ เราจะฉันลบความทรงจำของเจ้าพวกนั้นที่เกี่ยวกับนายจะหมดแล้วล่ะ แต่ไอ้คำขอรำคาญมันนี้มันอะไรกันน่ะ อนาคตอันใกล้ผมจะได้เจอกับพวกเขาอีกครั้งครับ เมื่อถึงตอนนั้นหากรู้จักกันอยู่แล้วไม่ก็ไม่น่าเบื่ออะไรหรอกครับ เพราะงั้นตัวผมเองก็คิดจะลบความทรงจำเกี่ยวกับพวกเขาเช่นกัน นี่นายอย่าบอกนะว่าใจใจจะยืนยันครับ ความหวังกับความสิ้นหวัง สำหรับผมแล้วด้านไหนยากต่อการคาดการณ์มากกว่ากัน แต่ว่าความคิดของเธอก้าวเหนือความคิดของคน และช่วยและช่วยพวกเขาได้แล้วก็ ผมคิดว่าความหวังเป็นสิ่งที่คาดการณ์ได้ยากกว่าความสิ้นหวังนะครับคิโบนะครับผมอ่าคิโบกับเซซุโบนะฮะอืม ถ้าต้องให้อธิบายย้ำสิครั้งถึงจะช่วยเข้าใจกันสักทีนะเนี่ย คือความวังดองอ่ะก็สิ้นหวังคือความโกลาหลฮะงั้นก็มีแต่ความสิ้นหวังเท่านั้นแหละ เดี๋ยวสิ ไม่ใช่ว่าจะพูดเรื่องอะไรดีๆก่อนเหรอ คืออย่างที่จริงแล้วผมตกหลุมรักคนคุณตั้งแต่เจอกันแรกอะไรเงี้ย แล้วเจอกันใหม่นะครับ แล้วเจอกันนะ ฉันอะไม่ว่าเมื่อไหร่ ก็ก็จะใช้ประโยชน์จากนายไงล่ะครับผมมโนคุมะเรานะ มันคือจุนโกะนะฮะเซซุโบครับผมอ่ะ <coughs> มาครับผม ตอนนี้ทุกคนเละหมดแล้วนะ อ่า ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้เลยนะ นักเรียนนอกจากรุ่นเจ็ดแปดถูกกวาดล้างจนหมดเลย ข้างนอกโรงเรียนยังเหมือนเดิมสินะ อ่า วุ่นวายสุดๆไปเลยล่ะครับ วุ่นวายสุดๆเลยฮะ โอ้โห สามพันเลยเหรอ อืม เมืองเละนะ จอโจมตีสุดเวอร์ทั้งโลกฮะ มันดูง่ายเกินไป แล้วก็อีกแค่สักคนชักแก้อยู่เบื้องหลังไง จะใช่ใครล่ะ ไม่ใช่บอกว่าเรื่องทั้งหมดนะ มีตัวประกันอยู่เบื้องหลังหรอกนะ ไม่รู้สินะ ไม่ใช่เรื่องที่คนอย่างฉันจะพิสูจน์ได้เลยนะ ช่างเป็นวิธีพูดที่ปฏิเสธตัวเองจังนะ ขอโทษด้วยครับ เผลอคิดไปว่าถ้าเป็นลูกสาวของผมแล้วก็ต้องทำได้แน่นะ นักสุดยอดมากเลยมาปลายนักสืบคิริคิริเคียวโกะเหรอ นะครับผม ถ้าผมขอยืมกำลังของเธอ ให้เร็วกว่านี้สักนิดแล้วก็ คุณจินก็เป็นพ่อของเธอนี่นะ ช่วยไม่ได้หรอกนะ อย่างก็ตามอยู่โรงเรียนต่อไปจะทำอะไรไม่ได้นะ ต้องออกไปวางแผนกันก่อนนะครับ ทั้งสองคนไปกันก่อนเลยครับ ผมจะอยู่ที่นี่ครับ เพื่อฝากฝังความหวังให้กับนักเรียนที่เหลือ จะให้เติบโรงเรียนที่กลายเป็นที่หลบภัย จนกว่าปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายครับ พวกนักเรียนอ่ะ ทุกคนยอมรับข้อเสนอครับ งั้นเหรอ ถ้ารุ่นต่อไปขอให้ความหวังที่พวกเขายังเหลืออยู่แล้วก็จะสร้างโลกขึ้นใหม่อีกสักครั้งก็กี่ครั้งก็ยอมนะ น่าจะเป็นการคิดตั้งแต่เริ่มก่อตั้งโรงเรียนคิโบกาเมโนะขึ้นมานะครับ อืม อืม เหนิมแนมสินะ มาถึงตอนนี้เพิ่งจะรู้สึกตัวตัวขึ้นเรื่องแบบนี้มันก็นะ ฉันจะไม่หยุดนายหรอก เรื่องของโรงเรียนต้องให้อาจารย์ใหญ่จัดการนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขณะที่โรงเรียนอาจารย์ใหญ่ปกป้องความหวังอยู่ ฉันจะเคลื่อนไหวจากข้างนอก คิซากุระคุงจะเอาไงล่ะ ผมจะไปกับซูเซนกันครับ จากนี้การขวางกับพวกกันของพ่อลูกจะไม่ดีด้วยเหรอ ทำหน้าน่ากลัวจนถึงท้ายที่สุดเลยนะ นี่ ถ้าเกิดอะไรขึ้น และแผนการที่หลบภัยเร็วล้มเหลวแล้วก็ อย่าพูดว่าจะล้มตั้งแต่ยังไม่เริ่มสิ เอาเถอะ ถ้าถึงเวลานั้นจริงๆ ฉันจะปกป้องเกลโตจังด้วยชีวิตนี้เองจิน จิน นะครับผม อืม ความรักของเพื่อนกันนะครับผม โอเคครับ เละหมดตุ้มเป๊ะนะฮะ เอาเถอะ ตอนนี้ก็คงพอแล้วนะ จนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะ เอ๊ะ ไงว่าเกิดอะไรขึ้นวะ คลิปอะไรวะ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะ Easter egg โผล่มาอีกอันนึงนะครับผม ไม่รู้คิดไปเองนะอ่ะใครเล่นเกมอาจจะรู้มันคืออะไรนะแต่ว่าพอผมพอผมเรียกว่า Easter egg แล้วกันนะ อืม นั่นนั่นไง โอ้โห เยโด อือหือ แม่งโคตรสยองนะฮะมาเห็นจริงๆนะ <laughs> มันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะ อะไรกัน ทำอะไรกันน่ะ อุ้ย อืม วิสัยทัศน์ที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังแบบนี้ ไม่มีทางทำความเข้าใจได้หรอครับ มายกแล้วฮะ วิ่งไปเข้าในกองไฟนะผม โอ้โห เมื่อกี้ ตายหายกทีมแล้ว อืม ถึงจะเป็นแค่ขยะเขาเถอะ แต่ได้เห็นการตายของพวกมันแบบนี้ เขาสิ้นหวังสุดๆไปเลยนะ ทำไมถึงไม่เก็บไว้ในพวกนะ ฮะ ก็พวกนั้นมีมันมีแต่ขยะพวกขยะไงงี่เง่า แต่ตอนนี้ก็มีแต่ความคิดเหมือนกับฉันแล้วล่ะ สเปคแต่เดิมๆก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีแหละ เออ งั้นเหรอ เสียงซินจริงๆนะ พี่ก็ระวังด้วยล่ะ ถ้าถึงถึงจะเป็นครอบครัว แต่ห้ามประมาทแล้วก็คอขาดไม่รู้ตัวนะเออ อืม งั้นพวกเราไปกันเถอะ พี่น้องมันก็แปลกนะ <laughs> เพื่อนร่วมชั้นกำลังรออยู่นี่เนาะ นะผม นะครับ ตัวเอกภาคแรกนะครับผม มายกทีมนะครับ ตัวเอกภาคแรกครับ ไม่ว่าอะไรก็เก็บไปตามที่จุนโกะคาดการณ์ไว้อะเนาะ ก็นะ ตัวเอกภาคแรกนะผมมา ถ้ายังมีสิ่งที่ไม่อาจคาดการณ์แล้วแล้วก็ คงจะเป็นหมอนั่นนะนะ โอ้โห พี่น้องนะ พี่น้องอยู่ด้วยกันนะฮะ อ่า อันนี้นะพระเอกมิไรเห็นภาคสามนะ อุ้ย อื้อหือ ดวงดีชิบเป่งนะ เป็นไรมั้ยล่ะ พี่น้องนะ มีอะไรเหรอ กูเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก แค่เท้าลื่นนิดหน่อยเท่านั้นเองอะ เหรอ โล่งอกไปทีนะ ถ้ามาบาดเจ็บในเวลาแบบนี้คงจะแย่เนาะ ไม่เป็นไรจริงๆเหรอ อืม ระวังตัวด้วยล่ะ ถ้าบาดเจ็บขึ้นมา คงช่วยเหลือไม่ได้ง่ายๆนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ อีกอย่างคงรออีกไม่นานแล้วล่ะ ครับผมครับ อืม ยาโอกิมังโกโตะ อาโออิมังโกโตะนะ หมอนั่นคงเป็นตัวไก่ๆจริงนะ ไม่ใช่แค่พวกขี้แพ้ธรรมดาเหรอ โชคของหมอนั่นน่ะ แตกต่างจากของรุ่นพี่โฮไมดะ ไม่รู้เป็นรูปแบบไหน ฉันวิเคราะห์ไม่ออกเลย ฆ่าเลยมา โอ้โห พระเอกทั้งสองเรื่องก็มีความโชคดีนะทั้งทุกเรื่องนะฮะ อืม อืมอย่าดีกว่านะ เพราะคนแบบนั้นอ่ะจะทำให้แผนการของฉันล้มเหลวแล้วก็ คนแบบนั้นจะถึงความสิ้นหวังของแท้แหละ มาครับผม นี่ทุกคนนี่นะ เฮ้ย ยังอยู่อีกเหรอ จะเรียกว่ายังไงถึงจะดีนะ ว่าแล้ว จบการศึกษาสินะ ไอ้พวกนี้ยังอยู่อีกเหรอ ลาก่อนนะ เราต้องเรียนของฉัน เคียวสุเกะ มาช้าไปเหรอ โทษทีนะ ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ความผิดของคิสุเกะหล่นมาคือไอ้นี่แม่งระเบิดเองนะ <laughs> แต่ว่า แต่ว่า เอาไง เอาไง ไปเถอะ นะครับผมโอ้ย ดีแล้วเหรอ อืม ไม่ใช่สิ่งสำคัญอะไรหรอก ครับผมลาโรงเรียนที่ตอนนี้เสียชีวิตไปไม่จริงนะผมตอนนี้มันยังอยู่ข้างล่างหมดเลยนะ น่าเบื่อ ถ้าเป็นผู้ชายผมยาวคนนั้น ต้องพูดแบบนี้แน่ ทุกสิ่งที่กลายเป็นอนาคตตามที่เอเนมัสจุนโกะคาดหวัง ตายหาหมดทั้งโลกนะฮะ นี่ครับสองคนนี้นะ แล้วนักเรียนของฉันแพร่กระจาย สิ้นหวังไปทั่วนะ นี่ก็ด้วยฮะ แพร่กระจายด้วยความสิ้นหวัง ให้ได้ให้กำเนิดความสิ้นหวังใหม่ขึ้น อีกไม่นานนี้ โลกจะถูกย้อมด้วยความสิ้นหวัง เลยตุ้มเป๊ะหมดนะครับผม รู้แหละ นี่ฮะ แน่นอนว่าฉันเองก็จบลงในอนาคตตามที่คาดการไว้ เอ้ย animator นะ animator ยังไม่โดนปกคลุมด้วยความสิ้นหวังนะ แต่ว่าจะโผล่นะมิไรเห็นนะ อ่า นี่ครับ โหดร้าย เจ้าความสิ้นหวัง นะครับผมมา อาจารย์บอกเรื่องเดมัสแล้วก็แบบนี้ก็คง โทษครับ อ่า เคสุเกะ ต้องอยู่ความสิ้นหวังนี่นะ อ่า ครับผม อืม ไอตอแหล <laughs> มึงก็สิ้นหวังไปแล้วนะ ไหนครูเอ้ย ไปอยู่ด้วยความสนับสนุนเองนะ เฮ้ยเคสเกะจมลงไป จมลงไปสู่ไปสู่ความสิ้นหวังที่ลึกที่สุดไง นะครับผมเนตนะเนตนะฮะ อ่าตอนนี้ฮะ นี่ ใช่ นี่คือเรื่องราวของความหวังที่จบลงด้วยเซซุโบเนะ โอเคครับ งั้นก็จะบอกว่าไม่จบไม่สวยนี่เหรอ จะใช่หรือเปล่านะ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คาดหวังของเธอกับทุกคนที่เธอบงการน่ะ เดี๋ยวทีแล้ว เรื่องราวนี้ก็มีสิ่งที่เรียกว่าจบสวยอยู่ด้วยเหรอ เรือสวยเหรอ <laughs> ไอเรือสวยวันนั้นน่ะนะสกูเดย์เหรอ <laughs> ก็เพราะถ้าความสิ้นหวังทั่วทั้งโลกนั้นหายไปแล้วก็ นั่นก็คือความสิ้นหวังอยู่ดียังไงล่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหอนิเมะโห ซี จี เพโห ซี จี เกมมาเลยครับเมื่อกี้ นะจบแล้ว แต่ว่ามีต่อนะผมผมเห็นอยู่ นี่ครับมีต่อครับมา ตัดเพลงนะฮะรีบฮะมานะครับผมอ่า อันนี้น่าจะเป็นเชื่อมโยงภาคสองครับถ้าจำไม่ผิดนะมีคนมาบอกมานะ ต้องดูตัวละครเหรอว่าภาคสองป่ะ ก่อนมีภาคสองแล้ว <laughs> รู้เลยครับ โอ้ยอ่ะ เอิม เฮ้ย อ้าว โทษที อาจจะมีสมาชิกเกี่ยวเกมมากเกินไปเลย โอ้โห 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 โอ้โหสิ่งอย่างนี้นะก็รู้เลยครับว่าหุ่นยนต์ไม่ก็ animator นะผมฝากเนื้อตัวนะฮะ เพราะตัวจริงตายหาไปแล้วนะฮะฉัน ยาจาริตาฮาจิเมะฝากด้วยนะโอเคตานะผมได้รับความหวังนะโอ้โหฝากตัวด้วยนะ อาจจะยืนยันนะครับ ความหวังกับความสิ้นหวังโอ้โหสองคนนี้สำหรับผมแล้วแต่ว่านางเอกเราก็หายไปแล้วฮะจะคาดการต่อการคาดหวังของวันนี้ นะครับผม ตอนต่อไปมุ่งสู่และความหวังนะก็คือคิโบเฮนนะผมตอนหน้าคือคิโบเฮนก็คือแต่ว่าเซซุโบเฮนนี่จบไปแล้วนะอ่าคิโบเฮนนะอ่าสวัสดีขอตัวเราก่อนพบแบบพันหน้าครับกับตอนหน้าเลยก็คือคิโบเฮนนะครับมีมีอะไรเฮนก่อนนะครับแล้วก็คิโบเฮนนะผมโอเคบ๊ายบายทุกคนครับ ตอนหน้าจบแล้ว <laughs> จริงๆอาทิตย์หน้าจบแล้วซีซั่นนี้ซีซั่นหน้านะครับผมสามเรื่องครับ เขาบอกผมพูดแค่นี้ว่าสามเรื่องแต่ประกาศไปแล้วใน เอ่อเกี่ยวกับว่าเซน่าผมผมเป็นไงบ้างก็ก็เลื่อนลงดูครับว่าตอนนี้ผมอัปเดตแล้วนะเลื่อนลงดูว่าอนิเมะซีซั่นหน้าผมทำแค่สามเรื่องตอนนี้ผมกินมาสี่เพราะว่ายังจะตัดออกเรื่องหนึ่งนะผมโอเคบ๊ายบายทุกคนนะ แหมแต่เรื่องเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเลยสามเรื่องนั้นนะเพราะว่าซีซั่นหน้าผม งานเยอะ <laughs> นะผมโอเคบ๊ายบายทุกคนครับ บ๊ายบายมาสามรอบแล้วไป